หนุ่มหล่อรวยระดับ 10 ล้าน ขุมทรัพย์ของหมอเก่งวาโย สสพรรคก้าวไกล ปริญญา 7 ใบค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ แท้จริงหัวใจเขาไม่ว่างแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับสาวๆด้วยแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้หมอเก่งวาโย สสบัญชีรายชื่อในพรรคก้าวไกลลำดับที่ 17 ค่ะ คว้าปริญญามาแล้วกว่า 7 ใบนะคะ โซเชียลนั้นแห่แซว โอ้โห เก่งสมชื่อจริงๆพรรคก้าวไกลเปิดเผยสสรายชื่อของพรรคนะคะ ตัวแทนที่เป็นพรรคก้าวไกลคัดสรรมาแบบว่าสะท้อนตัวแทนกลุ่มผู้คนต่างๆละค่ะ ทั้งนี้ในบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอยู่ในลำดับที่ 39 นะคะ หมอเก่งเองก็คืออีกหนึ่งคนค่ะที่ก้าวเข้าสู่วงการ ซึ่งเริ่มจากประวัติหากย้อนไปแล้ว หลายคนก็คงจะทราบดีนะคะ ข้อมูลจากสำนักข่าวอิสรารายงานเลยค่ะว่าปี 2562 ทางด้านของนายวาโยกรอบประวัติการทำงานย้อนหลัง 5 ปีว่าเป็นกรรมการและทนายความ บริษัทสำนักงานกฎหมายทางการแพทย์จำกัด เป็นอาจารย์พิเศษสำนักเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง แพทย์โรงพยาบาลบางประกอบ 9 อินเตอร์เนชั่นแนล ผู้ดำเนินการสถานพยาบาล คลินิกเวชกรรม คอสโมเซนทัน ปิ่นเกล้า แพทย์ประจำบ้านโรงพยาบาลศิริราช แพทย์โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพ ซึ่งทรัพย์สินส่วนตัวเองนั้นนะคะ เจ้าตัวนั้นก็มีทรัพย์สินที่ได้แจ้งในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามูลค่านั้นพบว่ามีทรัพย์สินอยู่โดยประมาณ 10 ล้านกว่าเลยทีเดียวแล้วค่ะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆเลยละค่ะ